อ๋ออยากกินเหรอลูก สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์เราพากินครับผม วันนี้ มีของใหม่มาอีกแล้ว คุณโบเขาขยันซื้อมากจริง Easy Bake ครับผม เขาบอกว่า 28 บาท แฮมชีสบัน ซื้อจากนี่นะฮะ เซเว่น อยากกินไหม อยากกินไหม ไหนหันหน้ามาดูดิ อยากกินไหม เร็ว อายอะไรเร็ว หันหน้ามาดูดิ ฮะ อยากกินไหม พูดดิ อยากกินไหมอยากหน้า อยากกินไหม โอ้อยากหน้า อยากหน้า หันมาสิ มานี่ โอ้โห ดูหน้า น่ารักไหม ผมน่ารักไม่แคบไหนหันหน้ามาสิ ผมน่ารักไม่แคบ อีหวาน เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่าเล่นพระป้าวางไว้ เอ๊ะเทือบถือโอกาสตอนถ่ายวิดีโอ เนี่ยเดี๋ยวไม่โดนตี เดี๋ยวโดนตีโชว์คลิปหรอก ไม่งอนนะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ หน้าก็เหมือนผู้หญิงนิสัยเหมือนผู้หญิงอีกเหรอ เดี๋ยวเหอะ ขี้งอน ขี้งอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ชีสบัน แฮมชีสบันเขาเขียนอยู่นะ อ๋อ HAM แฮมชีสนี่เลย ชีสบันแบบตรงๆเลยกี่กรัมเดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บพลิกมา โอ้ แบบนี้ก็เวฟได้อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ อู้ 85 กรัม 28 บาท ถ้าราคาผิดพลาดก็ขออภัยนะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนซื้อเอง แต่เขาบอกว่า 28 บาท โอเค ตอนแรกนึกว่า 30 กว่าบาทเลยนะแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ Easy Bake โอเค แล้วไม่อยากใส่ยางวงอะไรตอนป้าจะรีวิวมาจับมือป้าเพื่อ แป๊บนึงนะ เขาจะเอายางวงเก็บในนี้ไง เขารู้ว่าเก็บในนี้ใช่ไหม โอ้โห เก่งมาก แล้วตรงนี้ก็เยอะด้วยเนี่ย นี่ก็ยางวงอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เอาเร็วๆ ดึงเวลาจัดอะจริง เอาเก็บ เอาเก่ง เก่งปิดฝา เอาตบมือ โอ้เก่งเก่ง เก่งมาก ชอบทำทุกอย่างเวลาถ่ายคลิป อ่ะ ออกมาดูกันครับ อู้ดูน่ากินนะเพื่อน อย่าชนมือป้าดิเวลาถ่ายวิดีโออ่ะ โอ้ยลูกใหญ่มากเพื่อน โอ้โห น่ากินนะ ฮะ อยากกินไหม กินไหม โอเค เรามารีบจบคลิปกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะโดนดึงเวลาไปกว่านี้ อ่ะ ดูน่ากินนะเนี่ย ลองผ่าดูไหม มีไส้ชีสหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลองแบ่งดู เขาบอกไง จามให้ปิดปากไง จามงี้เชื้อโรคก็ลงของกินหมดสิ ปิดปากไงจามอ่ะ เออ เฮ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ อ่ะ เดี๋ยวลองแบ่งครึ่งดูนะครับ พอดีนิ้วชี้เป็นแผลเลยจับลำบากหน่อย ขอโทษนะ อ่ะ โอ๊ย อึ๊บ อู้ นี่ไง ชุบ โอ้ มีไส้ด้วย เฮ้ย เหมือนขนมปังไว้เฮ้ยเลยอะที่มีไส้แบบเนี้ย ว่าไหม โอเค โอ้ไส้ ตึงอยู่นะ เซอร์ไพรส์มากเลย ไม่คิดว่าจะมีไส้อยู่ข้างใน นึกว่าจะมีแค่ชีส โอเคครับ เดี๋ยวลองป้อนเขาดูว่าเขากินไหมอ่ะ อ้าว ช่วยรีวิวหน่อย ทำไงก่อน อ้าว ไม่ต้องจับสิ กินเลย ไม่ค่อยมั่นใจว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมอ๋อไม่ชอบกินไอหมูแฮมนี้เลยอยากกินแต่ขนมปังเหรอเอาคืนแฮมมาเลยเขาไม่ชอบกินพวกเนื้อสัตว์แบบนี้นะเป็นลูกโพธิสัตว์จริงๆอ่ะอันนี้ไม่มีขนมปังอันนี้ไม่มีแฮมเอานี่ มานี่เอา เอาแต่ขนมปังไม่เอาเนื้ออ่ะนี่ขนมปังอย่างเดียวอ่ะนี่อย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะสิลูกอ่ะเร็ว เร็วอ้ำก่อนเร็ว เอากิน จะได้จบเป็นไง เอากระโดดเอามันกินจริงไหมเนี่ยมานี่ดิ ทำไมจะต้องรีวิวจะต้องวิ่งไปวิ่งมาด้วยวะมึงเป็นหนังอินเดียไงวะฮะ เป็นหนังอินเดียไงอร่อยไหม ไม่อร่อย เคี้ยวเคี้ยว โอ้ไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าวะไม่ได้ให้ความร่วมมือเราเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวขอสลับกล้องหน้าไปชิมเลยกัน สวัสดีครับวุ่นวายไปหน่อยโทษทีเนี่ยเป็นแผลที่นิ้วไม่ได้โดนมีดบาดมือมาแบบ หนาแบบโอ้โหเป็นปีแล้วมั้งไม่ได้โดนมีดบาดมือเนี่ยแล้วปีนี้โอ้โหโดนมีดบาดเมื่อกี้คือปอก จะบอกให้นะคือปอกแก้วมังกรใช่ไหมแบบอย่างเงี้ยแล้วไปยืนปอกเราไม่ได้ปอกที่เขียงไงเราปอกแบบบนมือเราเงี้ยปุ๊บพอเราปอกปุ๊บมันไปติดตรงแง่งอันนั้นน่ะตรงก้านเขาว่าเราก็กดลงไปเว้ยกดกึกก็เลยแบบฟึบไปฟึบเข้าอย่างนี้เลยอันตรายมากอย่าไปทำแบบนี้เรามั่นใจว่าเราจะไม่โดนไงแต่เราก็ที่สุดเราก็โดน ความไม่ประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่เจ็บตัวนะครับโอเค เตือนสติกันหน่อยอ่ะชิมนะขออนุญาตรับประทานครับ เนี่ยพอจะรีวิวมันดูมันเลยดูมันดูมัน ดูพอจะรีวิวเนี่ยดูมันเอ้า เอาไปไปรถไป วุ่นวายครับ สมราคาแหละ มัน บอกว่าไงดี ถามว่าอร่อยหรือเปล่าใช่ไหมความรู้สึกแรก <laughs> ตอบไม่ถูกเลยว่ะ ลองกัดตรงนี้ดูไหมที่เป็นแบบ เนื้อ ขนมปังก็เหมือนจะนุ่มแต่ก็ไม่ได้นุ่มมาก แต่ไส้อะเยอะนะแฮมอะ แต่ชีสมัน เป็นชีสอะมันไม่ได้เป็นครีมแบบมันไม่ได้เป็นครีมแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เป็นมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่ feel แรกที่เรากินอะเรารู้สึกว่า มันมีอะไรที่อร่อยกว่านี้ แต่อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยเพราะว่าของแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ก็ 7.5 เต็ม 10 แล้วกัน แต่ว่าไส้เยอะนะ สำหรับราคาถ้า28 บาทนะ ปกติเรากินบันอะเรากินพวกบันกาแฟมันจะมีกลิ่นใช่ไหม 7.5 ใครอยากลองกินก็ลองดูนะที่เซเว่นนะ ตัวแสบ เนี่ยแต่ตรงหน้าตรงนี้อร่อยนะ แต่พอไปโดนขนมปังตรงอื่นมันจะแห้งๆหน่อย อ่ะ ดูดิน้ำโมยังไม่กินเลยเฮ้ย เอาเปล่าเร็วๆ โอเค เอาเปล่า ยิ้มหวานเพื่อ เอาไหมเอา โอเคครับ จบการรีวิว แฮมบันชีสประมาณนี้ บาย ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้ดิ มองกล้องด้วย บ๊ายบาย เร็วๆ ดีๆ บ๊ายบาย เพื่อนๆ เราเพิ่งจะเห็นตรงนี้ ว่าเป็นสไตล์แบบ Japanese style นะ อาจจะแบบรสชาติ Japanese style อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากมั้งรสชาติก็เลยแบบ ไม่ค่อยถูกใจคนไทยเท่าไหร่เนาะ ตามความคิดของต่อเนาะประมาณนั้น ใครจะชอบสไตล์แบบ Japan อีคืออีคือก็ลองดูนะครับ บาย บาย แต่ละวันแต่ละเรื่องแต่ละ day